หิวแล้วเด้ยาย อันไหนที่ได้
หิวแม็กหิวคือกัน
มากินข้าวละ
อืมกินบ่เป็นค่ะ อืมมันย่อย มันนี่กินข้าวกับหยังยาย เจ้าสิเอาหยังให้หมู่คอยกิน
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ
สี่สิบบาท
ว้ายต้มเนื้อสี่สิบบาท
ยาย ยายเป็นบ่ได้กินแนวดีดีปานนี้เด้ ให้ยายซิมก่อนได้บ่
อืม เดี๋ยวข่อยชิมก่อนนี่มันมันตกอยู่หม้องนี่
คาเด้หั่นนะ
ข่าบ่
ยายยายให้ปึกซิมแน่หน่อยหนึง อยากลองซิมน้ำเบิงยาย อยากซิมน้ำเบิงเร็วๆตุ้ยตุ้ยปากให้แน่ ตุ้ยปากให้แน่หน่อยหนึงเร็ว
ท่านไหนว่าง
ตุ้ยปากให้แน่
อืม
เอาขึ้นก็ดีใส่จังสัน
อ้าวอ้าว
ตุ้ยปากให้แน่ ว้าวกลมกล่อมจังเลยชิ้นนี้
อ้าว
ให้กูกินก้อนซะสวย
แนวนั้นละมักเขาย่ามกินแล้วบ่ให้เขากิน
กูแซ่บ ว้าย
เอาอีเซยบ่ต้องกินลีลา
แซ่บยาย
เอาปึกมันก็กินเบิด เอา
มันนั่นมาหักกูติ
โอ้ยลุดลุดลุดออกปากแป๊บนึง
ย่ามกินแล้วบ่ให้กูกินน้ำ
เอาลุดอีกแล้วโคตรแม่มึงเอ้ยลุดได้ลุดดีแท้นี่เนื้อเด่นเนื้อเด่นเนื้อเด่นยายเนื้อเด่น
ยายยายเอาเขาใส่ก่อน มันเป็นเอ็น
มันมาท่านได้ตายนั่นนี่ยายเนี่ยมันเด่นเนี่ยว้ายลุดอีกแล้ว เดี๋ยวยายยำไปกัน
ข้าวก็น่า
ลุดอีกแล้ว
โอ้ยบักปึกเอ้ยนั่นบ่ต้องสะแตกดอกคันแดกตั้งสินะ โอ้เอาย่ายเฮียไปใช้วะก้มแป๊บเดียวย่ายเฮียแล้ว ย่ายไปใช้วะกินน้ำลายได้ปึกได้อันเด็นออกมาจากปากมึงนี่ล่ะ
ยายไปใส่วะ หึ ยายเฮีย
เอามาเร็ว
อุ้ยยายอยู่นี่ตัวนี้
มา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 
ว้ายคุกเข่ามันได้คุกเนื้อแล้ว
นั่งถ่ากันดอกเบ้าอะไรกระเดย
เพราะว่าเขาห่อนที่ลูกมัน
เขาเจ้านั่งลงนั่งท่าเลยลูก
จ้านั่งลง จ้านั่งลงก่อน
เจ้านั่งลงครับเขาเจ้านั่งลงเขาเจ้านั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงรอยายเออ กะยีได้นั่งตัวจังไหนกินน้ำ
เขาห่อนไหม
กูกินก้อนมึงได้สวย
ไม่ได้ดอกกูนั่งก่อนกูกินก่อน
มึงมาได้นั่งไงน่ะ
กูลุกมาขึ้นกูหนักพุ่ง ยายถามอันนึงแน่ ข่อยกับเจ้าคือหุ่นทอกันว่าข่อยข่อยเกิดรุ่นเจ้าแหม
กูสิรถอยู่ สิรถเดี๋ยวใส่เสียผ่านุ่งไม่ได้แล้ว
<laughs> ของข่อยได้ยาย นำกันดอกมานี่ว่าไหวละ
อืม
นำกันเด้อ จังทายได้นำกัน เอาออก
เอาออกมากินข้างนอกดีกว่า ไม่ถ้วยบ่แซ่บอ่ะ
สวยนะบ่มักสะอาดที่เด้อ
ยายคือให้เนื้อหน่อยแท้อีสวยก็ได้หลายกว่าวะเบิ่งกันดอก
เบิ่งหยังไปกินของเขาแล้ว
ก็อีสวยได้หลายกว่าเนาะไอ้สวยถ้วยถ้วยมึงก็แซ่บแท้วะ
อีใจน่ะ พระเจ้าน่ะเป็นจังซั่นล่ะ
ถ้วยมึงก็แซ่บคือกันตัวนี้
มากิช้าจะน้อง
หนีไปไกลๆเด้อนี่ถ้วยกูเด้อ
กูกลับถ้วยกูก็ได้ดอกสัน
ยิงเขียวได้แล้วอีสวย
เอ้ยบักข่านี่บ่รู้จักถ้วยไผถ้วยมันอันนี้ถ้วยกูนะจ๊ะ ว่าแล้วกินกันดอก
แต่อีอันอันแย่งของน้อง หืม
จอยแท้วะ ติดซับ